แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชร 6 หุ้นที่ราคาหุ้นปรับลดลงแรง แต่คาดการณ์กำไรปี 2025 ไม่ได้ถูกปรับลดลงตามมากนักนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่ติดตามตลาดกัน ตลาดหุ้นมีการปรับลดลงมากันอย่างต่อเนื่องนะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปติดตามนะครับ ตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมนะครับ ที่เป็นพีคของตลาดในขานี้นะ ราคาหุ้นของ SET Index เนี่ยได้ปรับลดลงมากว่า 17%แล้วนะครับ เรามองว่าในปัจจุบันเนี้ยตัวตลาดหุ้นมีโอกาสกลับตัวได้บน 2 ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยคือในส่วนที่เป็น valuation ของตลาดนะครับ ทางเราเนี่ยได้ไปติดตามตัว Market Risk Premium ซึ่งในวันนี้นะครับปรับขึ้นมามากกว่า 5%นะครับ แล้วก็คิดเป็นมากกว่า 2 Standard Deviation ของในอดีตแล้วนะครับ ณ ระดับนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบมาตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ถูกสุดนับตั้งแต่โควิดแล้วครับ ปัจจัยที่2นะครับจะเป็นเรื่องของ Fund Flow ครับ ในช่วงนี้นะครับก็ได้มี Fund Flow ไหลเข้ามาในตลาดบอนด์ไทยอย่างต่อเนื่องนะ ซึ่งได้ส่งผลให้นะครับในเชิงของ ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปี ลงมาใกล้เคียงกับตัวดอกเบี้ยนโยบายแล้วนะครับ ซึ่งในปัจจัยนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า Fund Flow ยังไหลเข้ามาต่อเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่ Fund Flow จะเลือกไหลเข้าไปในตลาดหุ้น เพราะว่าความสามารถในการ absorb เงินของตลาดพันธบัตรเนี่ยมันลดน้อยลงไปนะครับสองปัจจัยนี้ก็เป็นตัวที่จะลุ้นนะครับให้ตลาดของเราเนี่ยสามารถผ่านกลับมาเป็นเพชรได้นะครับ ทีนี้เพชรเนี่ยจะเป็นเพชรเม็ดไหนนะครับ เราได้ทำการติดตามหุ้นใน Bloomberg Consensus นะครับจำนวน 209 ตัวนะครับ ซึ่งมีคาดการณ์อยู่นะครับ สิ่งที่พบนะครับคือมีหุ้นจำนวน 44 ตัวนะครับที่มีราคาหุ้นปรับลดลงแรงมากกว่า 20%แต่ว่าคาดการณ์ Bloomberg Consensus นะครับของกำไรปี 2025 ลดลงน้อยกว่า 5%ซึ่งในจำนวน 44 ตัวนี้นะครับ เราได้คัดสรรหุ้นมาจำนวน 6 ตัวซึ่งมีพื้นฐานที่ดีนะครับ ตัวที่ 1 นะครับ BH โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ตัวที่ 2 PTG ทำธุรกิจบริการสถานีน้ำมันนะครับ ตัวที่ 3 เอราวัณนะครับ ประกอบธุรกิจโรงแรม ตัวที่ 4 นะครับเมกาประกอบธุรกิจผลิตยา ตัวที่ 5 Advice เป็นผู้ค้าปลีกสินค้า IT นะ แล้วก็ตัวสุดท้าย GFPT นะครับ เป็นผู้แปรรูปไก่นะครับ ก็สามารถติดตามบทวิเคราะห์ฉบับเต็มของเรานะครับ แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชร ได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring ของเราครับ